สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนู เส้นบะหมี่สำเร็จรูปหรือมาม่านะคะ ผัดกิมจิค่ะ มาดูส่วนประกอบนะคะ เราก็จะใช้มาม่าประมาณ2ห่อค่ะ2ห่อนะคะ แล้วก็กิมจิเอาส่วนของน้ำด้วยนะคะ น้ำกิมจิก็ประมาณ250 กรัมถึง300 กรัมมากน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ วิธีการทำกิมจิเนี่ยซื้อสำเร็จก็ได้ค่ะ หรือว่า ของช่องก็ทำไว้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ ส่วนประกอบอื่นเราก็จะใช้ตัวซอสมะเขือเทศ2ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะปรุงด้วยน้ำปลาสักครึ่งช้อนโต๊ะ และนี่ก็คืองานะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้โรย ไข่ไก่1ฟองนะคะ แล้วก็หอมใหญ่ลูกกลางๆค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้สักครึ่งลูก ต้นหอมประมาณสัก3ต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ หอมใหญ่นะคะ ลูกกลาง เราก็จะใช้ประมาณครึ่งลูกค่ะ หั่นยาวค่ะ ต้นหอมนะคะ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะซอย บางๆไว้หน่อย เอาไว้โรยตอนที่เราทำสุกแล้วอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เหลือเราก็ให้หั่นท่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำกันค่ะ น้ำเริ่มเดือดเราต้มมาม่าเลยค่ะ ต้มให้เส้นนิ่มนะคะ เรามาทอดไข่ดาวกันก่อนค่ะ ไข่ดาวเราจะเอาแบบนุ่มๆนะคะ ไม่เอาเกรียมมากค่ะ ขึ้นเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมกระเทียมนะคะ ตอนแรกลืมบอกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ ลงเลยนะคะ ผัดให้หอมค่ะ ตามด้วยตัวหอมใหญ่ค่ะ ตามด้วยส่วนของกิมจิให้มีติดน้ำลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้ว ให้ใส่เส้นมาม่าเลยค่ะ เมื่อเราใส่กิมจิแล้วนะคะ ให้เราใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ใส่น้ำปลาเอง เมื่อเราผัดสักพักแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมค่ะ เราก็ สามารถนำขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทานคู่ด้วย ตัวไข่ดาวค่ะ เราก็จะโรยด้วยงาเล็กน้อย ตามด้วยต้นหอมซอยนิดหน่อยนะคะ มาม่าผัดกิมจิของเราก็เรียบร้อยค่ะ ปริมาณเท่านี้ก็สามารถได้ถึง2จานนะคะ เพื่อนๆลองผัดดูค่ะ เป็นเมนูที่ไม่จำเจนะคะ และใครชอบรับประทานกิมจิเนี่ย จะเข้ากันมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ